มาค่ะ วันนี้เราจะมา test นะคะ แป้งตัวนี้ให้คุณดู แป้งตัวนี้นะคะ เราใส่นะคะ รกกุหลาบบัลแกเรียเข้าไป ช่วยให้หน้าคุณชุ่มชื้น แล้วแป้งตัวนี้คือทำให้คุณไม่ต้องใช้ BB ไม่ต้องใช้ครีมกันแดด ไม่ต้องใช้ครีมอะไร คอนซีลเลอร์ใช่ไหม <laughs> นะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะ วิธีการลง คุณก็แค่เอาพับตัวนี้นะคะ แปะเข้าไป แล้วก็เน้นนะคะ อันนี้มีหินมงคลด้วยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดู หินมงคลก็จะจับได้ไหมอ่ะ หินมงคลเห็นไหม เป็นก้อนๆนะคะ เป็นก้อนๆ ครูสิตาใส่ให้เพราะเราสามารถโปรแกรมจิตให้เราคิดอะไรก็ได้นะคะ ยกตัวอย่าง ทาไปนะคะ เงินทองไหลมาเทมา ลูกค้าเข้ามาในร้านมากมายนะคะ ใครเห็นกูหลงกู ใครเห็นกูชอบกู อ่ะ พูดไปนะคะ เงินทองไหลมา มาแล้วมาอีก เงินในบัญชีเพิ่มพูนขึ้นทุกวินาที เพิ่มแล้วเพิ่มอีก เงินทุกสกุลหลั่งไหลเข้ามาหาฉันทุกทิศทุกทางเข้ามาแบบง่ายๆสบายๆ ลูกค้ากูเข้ามาแล้วเข้ามาอีก โอ้ยเงินทองไหลมาเทมานะคะ ผัวรักผัวหลง ลูกเชื่อฟัง นะคะ พี่น้องรักกัน โอเค อะไรก็ได้ที่คุณปรารถนา เงินทองไหลมา เข้ามาแล้วเข้ามาอีก เข้ามาอีก เข้ามาแล้ว เข้า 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 จนล้นเซฟ ล้นกระเป๋านะคะ ล้นเซฟ ล้นกระเป๋า แล้วเหลือมั่ง เหลือมั่ง เหลือเฟือ แล้วแบ่งปันนะคะ ไปสร้างบุญ สร้างกุศล สร้างวัด สร้างเจดีย์อะไรคุณก็พูดไปเนาะ เงินทอง อยู่ที่ไหนก็เข้ามาหาฉันง่ายๆสบายๆนะคะ เห็นไหม แล้วหน้าคุณก็จะเนียนไปด้วยนะคะ ปะแบบนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ ทำแบบนี้แล้วก็ blush on นะคะ สิ่งที่บอกได้เลยว่า blush on ของคุณอะไรก็ได้นะคะ ให้มันมีสีสัน ให้แก้มละเลื่อละเลื่อนิดๆพอนะคะ ไม่ต้องเอาแดงเหมือนตูดลิงนะคะ นะคะ เอาแค่ละเลื่อละเลื่อพอ ใครที่อายุ 50-60 ก็แต่งได้นะคะ เนี่ยพี่ 55 แล้วนะคะ แต่งแบบให้มันเป็นธรรมชาติให้แลดูเป็นคนที่เฮ้ยมีเลือดฝาดถึงจะอายุเยอะไม่ใช่เรื่องสำคัญนะคะ แค่นั้นนะคะ แล้วก็นะคะ เอาหวีมาหวีลงนิดนึง เพราะเป็นคนที่เปิดหน้าผากแล้วนะคะ พี่ว่ามันไม่สวย <laughs> ก็เอาที่เอาใจเบิกบานนะคะ พี่ชอบเป็นแบบนี้นะคะ ชอบแบบนี้ ชอบแบบนี้ เพราะทำแบบนี้แล้วเรามั่นใจ ลิปสติกนะคะ ก็เอาสีที่คุณถูกใจ อะไรก็ได้นะคะ นี่ จะแดงไปไหน <laughs> โอเคนะคะ แป้งตัวนี้ดีมากนะคะ ยิ่งเจอน้ำยิ่งฉ่ำวาวนะคะ มีค่า PF 50 บวกๆเลยนะคะ ตัวนี้ ไปซื้อนะคะ หรือมาซื้อที่พี่ หรือจะคลิกเข้าไปใต้วิดีโอนี้นะคะ คุณสามารถสมัครเข้าเป็นสมาชิกไปซื้อในระบบได้เลย ซื้อตรงกับบริษัทได้เลยนะคะ บริษัทส่งตรงถึงบ้านคุณ ถึงมือคุณแน่นอน ไม่ต้องกลัวว่าบริษัทจะโกงคุณ โอเคนะ ไปแล้วค่ะ